โอเค สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอนนะคะ ทักษะการตีลูกหน้ามือและหลังมือเหนือศีรษะนะคะ โดยการตีลูกหน้ามือและหลังมือเหนือศีรษะเนี่ย เวลาตีนะคะ ลูกหน้ามือนะคะ เราจะไล่นะคะจากฝั่งที่เราถือไม้นะคะ ไล่มานะคะฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตีฝั่งการตีหน้ามือทั้งหมดนะคะ ส่วนการตีลูกหลังมือนะคะ เราจะไล่จากฝั่งที่เราไม่ได้ถือไม้หรือเราไม่ถนัดนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือศีรษะหรือว่าด้านล่างนะคะล้วนเป็นการตีลูกหลังมือของฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็เป็นการตีลูกหน้ามือไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือข้างบนหรือตรงกลางสามารถตีได้หมดเลยนะคะ โดยการตีลูกหน้ามือและหลังมือนะคะ จะมีอยู่อย่างละ 3 step ด้วยกันนะคะ step แรกนะคะเรามาดูการตีลูกหน้ามือก่อนนะคะ step แรกนะคะก็คือการยืนนะคะ ยืนเท้านะคะกว้างระหว่างประมาณหัวไหล่เนาะโอเคนะคะท่าเตรียมย่อเข่าลงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะยกมือขึ้นทั้งสองข้างเบาๆประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือท่าเตรียมค่ะพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวเนาะโอเค อันนี้ก็คือท่าเตรียมนะคะ step ที่ 1 step ที่2นะคะก้าวเท้าที่เราถือไม้นะคะ เท้าฝั่งที่เราถือไม้ไปข้างหลัง พร้อมกับเหวี่ยงแขนไปด้านหลังด้วยโอเคดู 2นะคะ ต่อไป step ที่3นะคะก็คือก้าวเท้าไปข้างหน้า พร้อมกับเหวี่ยงแขน follow through นะคะดู3โอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค อันนี้ก็จะเป็นทักษะอะไรคะ forehand นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูทักษะการตี backhand หรือว่าหลังมือกันบ้างนะคะ step ที่ 1ท่าเตรียมเหมือนเดิมนะคะท่าเตรียมเหมือนเดิมเลยนะคะ ย่อเข่าลงเล็กน้อยนะคะ ยกมือขึ้นทั้งสองข้างนะคะ โอเค พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวนะคะ step ที่2นะคะ เราจะไขว้ขานะคะ ข้างที่เราถือไม้นะคะไขว้มาด้านหน้านะคะไขว้แบบนี้ พร้อมกับยกศอกขึ้นนะคะ ศอกเราจะชี้ขึ้นข้างบนนะคะ ศอกเราจะชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว step ที่ 3 ก็คือการเหวี่ยงไม้นะคะ แล้วก็ตีสะบัดข้อมือแบบนี้ดูอีกทีนะคะ step ที่ 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค ต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำพร้อมกับครูนะคะ อย่างละ 5 เซตนะคะเริ่มจาก forehand ก่อนหรือว่าหน้ามือก่อนนะคะโอเคพร้อม step ที่ 1ท่าเตรียม 2 3นักเรียนพร้อม 1 2 3 1 2 3 1 2 3สุดท้าย 1 2 3โอเคเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลังมือหรือว่าแบ็คแฮนด์นั่นเองนะคะ นักเรียนพร้อมท่าเตรียมเลยนะคะ step ที่ 1ท่าเตรียม 1 2ยกศอกขึ้นนะคะไขว้ขา 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคเยี่ยมมากนะคะ ถ้าต่อเนื่องกันมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเป็น forehand นะคะ ต่อเนื่องกัน เริ่ม อันนี้จะเป็น forehand นะคะ ต่อไป backhand เริ่ม อันนี้ก็จะเป็นท่าทางต่อเนื่องนะคะ โอเค ครูอยากให้พวกเราไปฝึกมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งครูเนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ